อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะ เราก็กลับมาพบกันในช่วงของการสากัจฉาหรือการสนทนาธรรมะกับท่านพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนแห่งวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ 16 มกราคมปีพุทธศักราช 2559 ค่ะเป็นวันเสาร์กลางเดือนมกราคมแล้วนะคะวันนี้เป็นวันขึ้น8ค่ำเดือน2เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระแล้ววันนี้ก็ยังเป็นวันครูด้วยนะคะซึ่งก็คิดว่าท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านก็คงจะได้น้อมนำจิตของเรา ที่จะแผ่กุศล หรือว่าทำจิตใจที่จะระลึกถึงพระคุณของ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ต่างๆที่ได้สั่งสอนวิชาการต่างๆให้เรามากันเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะสำหรับในเช้าวันนี้ก็มีคำถามที่คุณสมจริงขวัญทองได้เขียนถามมาจากอำเภอเมืองจังหวัด ตรังมากราบนมัสการเรียนถามและก็สนทนาซักถามพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของเรากันนะคะก่อนอื่นก็ขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนกันก่อนนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะสำหรับคำถามของคุณสมจริงขวัญทองจากอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะเจ้าค่ะก็เขียนมาหลายข้อทีเดียววันนี้เราก็จะหยิบยก คำถามที่คุณสมจริงได้เขียนถามมาโยมคิดว่าคงเป็นข้อข้องใจที่ท่านผู้ฟังทางบ้านหลายๆท่านก็คงอยากจะรู้นะเจ้าค่ะข้อแรกที่คุณสมจริงถามมานะเจ้าค่ะก็ถามว่าโอวาทของพระพุทธเจ้านี้มี3อย่างก็คือข้อ1เว้นความชั่วทั้งปวง2ทำความดีให้ถึงพร้อมและ3ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทีนี้คุณสมจริงก็มีข้อข้องใจอยากจะถามว่า สำหรับคำว่าการทำจิตให้บริสุทธิ์นั้นเนี่ยต่างจาก ทางการทำวางอุเบกขาอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
โอเค อันนี้3อย่างนี้เราคงจะอาจจะเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆเว้นจากความชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อมแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์3 อย่างนี้
เจ้าค่ะ
ทีนี้ว่า3อย่างนี้ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมดของคำสอนของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าสอนอยู่หลายอย่างแต่ใน3อย่างนี้ก็เป็นในอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของการเว้นความชั่วทำความดี ที่คุณสมจริงบอกว่าพอทำได้อยู่เนี่ยทีนี้ข้อที่3ที่ว่าทำจิตให้บริสุทธิ์ในที่นี้ต่างกับการวางอุเบกขาอย่างไรใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เรามาทำความเข้าใจถึงว่าไอ้ตรงทำจิตให้บริสุทธิ์ก่อน แต่อย่างเช่นว่าการที่เราเลิกเล่นการพนัน แต่การเลิกเล่นการพนันแต่การเลิกเล่นการพนันเนี่ยคือเว้นจากความชั่วใช่ไหม ทีนี้คนที่เขาติดการพนันเนี่ย
เจ้าค่ะ
เขาก็คือเลิกแล้วแต่เขาก็ยังกลับไปอีก นะเลิกแล้วก็ยังกลับไปอีกแสดงว่าจิตเนี่ยมันยังไม่บริสุทธิ์ แต่คือเลิกไหมเลิกได้อยู่
เจ้าค่ะ
ทำความดีไหมก็ไปเล่นกีฬาทำอะไรอื่นใช่ป่ะก็ทำความดีอยู่แต่ว่าจิตถ้ามันยังไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันจะกลับไปหาความชั่วนั้นได้อีก
เจ้าค่ะ
ตัวนี้คือความบริสุทธิ์ที่พระพุทธเจ้าหมายถึงนะ มันก็จึงมีแง่มุมที่ต่างจากอุเบกขาตรงนี้แต่เพราะว่าถ้าอุเบกขาเฉยๆใช่ไหมเวลาเรามีความอยากที่จะเช่นกินเหล้าแต่บางคนติดบุหรี่บางคนติดสารเสพติดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเล่นการพนันอย่างที่ว่าไปเนี่ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ในขณะที่เขาแบบเกิดอยากขึ้นมา มีเวทนาที่เป็นทุกข์ก็คือคนอยากแล้วมันก็จะมีทุกขเวทนาใช่ไหมทีนี้พอเขามีทุกขเวทนาเกิดขึ้นเนี่ยเขาวางอุเบกขาซะ
เจ้าค่ะ
เขาวางอุเบกขาแต่เขาจะวางอุเบกขาได้ไงตรงนี้แหละคือการทำจิตให้บริสุทธิ์ แต่มันจะต่างกันตรงนี้นิดนึงนะ
เจ้าค่ะ
ถามว่าคุณจะมาวางอุเบกขาได้ไงนี่คือกระบวนการที่ทำจิตให้บริสุทธิ์ไง คุณจะมีแบบทุกขเวทนาที่แบบ ไม่พอใจฉันไม่ได้กินฉันไม่ได้เล่นฉันไม่ได้เที่ยวฉันมีความไม่พอใจ เอาคุณจะเปลี่ยนจากทุกขเวทนาตรงนี้ ให้มากลายเป็นอุเบกขานั่นคือความที่แบบ วางเฉย ในเวทนาหรือในผัสสะที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะวางเฉยเนี่ย
เจ้าค่ะ
คุณจะทำยังไงนี่คือการทำจิตให้บริสุทธิ์
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
ทีนี้มันก็ยังลึกไปคือบางคนอาจจะมองแค่ว่าอ๋อการทำจิตให้บริสุทธิ์ก็คือทำอุเบกขาให้เกิดขึ้น มันก็ยิ่งไปกว่านั้นอีกเพราะว่าการทำจิตให้บริสุทธิ์เนี่ยยังรวมถึงการที่เราไม่ยึดติดในอุเบกขานั้นด้วย
อืมเจ้าค่ะ
อุเบกขาเป็นผัสสะไม่เป็นนะ เป็นสิ่งที่ทำเป็นผลของผัสสะอย่างหนึ่งแต่ถ้ามันเป็นผลของผัสสะมันยึดติดได้แน่นอน แต่การทำจิตให้บริสุทธิ์นี้ก็คือการที่รวมถึงการที่ไม่ยึดติดในอุเบกขานั้นด้วย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำจิตให้บริสุทธิ์เนี่ย
เจ้าค่ะ
คือมันคือการที่ เหมือนกับทำความสะอาดตัวเองไปด้วย นะให้ไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาที่ทำจิตให้เราให้บริสุทธิ์แล้วเราก็ไม่ยึดติดในสิ่งนั้นด้วย
อืม
นะตรงนี้หลายๆคนก็จะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนตรงนี้นะ
เจ้าค่ะ
คุณเตือนใจที่ว่าการไม่ทำความชั่วเช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามใช่ไหมคุณไม่ทำ
เจ้าค่ะ
นะไม่ทำความชั่วแล้วทำอะไร ก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามคิดว่าอันนี้คือการทำความดีแต่ว่ามันคืออันเดียวกันไง คุณเตือนใจเข้าใจไหมสมมุติว่า
อืม
ถ้าคุณไม่ฆ่าสัตว์ ถ้าคุณฆ่าสัตว์ใช่ไหมคือคุณก็ไม่ฆ่าสัตว์ถ้าคุณไม่ฆ่าสัตว์ก็คือไม่ทำความชั่วเอาแล้วมันเป็นการทำความดียังไง ไม่ต้องหรอกเราจัดรวมกันซะ คือเราจัดการไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นการเว้นจากความชั่วซะ
เจ้าค่ะ
และความดีตรงนี้มันคืออะไร ความดีตรงนี้ก็เช่นเมตตาเป็นต้น แต่เช่นการให้ทานเป็นต้น เช่นการที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นต้น
เจ้าค่ะ
เช่นการที่เราเจริญโพชฌงค์เป็นต้น เนี่ยพวกนี้จะเป็นการทำความดี การทำความดีนะ
อืมเจ้าค่ะ
คือเป็นสิ่งอะไรที่เรากระทำได้ ไม่ใช่แค่ว่าเราละความชั่วนะ คือบางคนจะคิดว่า ไม่ฆ่าสัตว์
แค่ละความชั่วก็พอ
แค่ละความชั่วคือการทำความดี
ใช่ไหมเจ้าคะ เจ้าค่ะ
มันไม่ใช่แค่นั้นละความชั่วคือการละความชั่วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทำความดีก็คือทำความดีมันคนละอย่างกันคนละอย่างตรงไหนเช่นคุณไม่ฆ่าสัตว์เอาอันนี้ดีแล้วไม่ทำความชั่วแล้วทำอะไรก็มีเมตตา
อืม
คุณไม่ลักทรัพย์แล้วทำอะไรก็มีการให้ทาน
มีจาคะนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้วก็ยังรวมถึงมีเมตตานี่ก็เป็นอยู่ในใจใช่ไหมทางกายวาจาใจก็ได้การให้ทาน
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
ธรรมะเป็นทานก็ได้หรือการแม้แต่การเจริญโพชฌงค์ การเจริญโพชฌงค์การเจริญปีติการเจริญอานาปานสติพวกนี้เป็นบุญหมดเลยเป็นความดีหมดเลย
เจ้าค่ะ
เอาแล้วไอ้ตรงทำจิตให้บริสุทธิ์เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน
อืมเจ้าค่ะ
นะมันจะอยู่ตรงไหนก็คือการที่เราไม่ติดในความดีนั้น การที่เราไม่ติดในความดีความดีเนี่ยมันก็ติดได้นะ บางคน
ยังไงเจ้าค่ะพระอาจารย์
มีบุญไงมีบุญแล้วก็เมาบุญ นะต้องทำให้มากๆถึงจะได้บุญเยอะๆก็เมาบุญแล้วก็หลงบุญไป
อืม <chuckles> เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คนที่เมาบุญหลงบุญก็มี เพราะฉะนั้นการที่ทำจิตให้บริสุทธิ์ก็คือไม่เมาไม่หลงในความดีนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะคือคนที่มาเรียนตำรับตำราภาษาบาลีทำความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นบุญหมดเลยเป็นความดีหมดเลยนะทีนี้คุณก็อย่าเมาตรงนั้น
เจ้าค่ะ
นะถ้าเมาตรงนั้นมันก็เป็นอันตราย
อืมเจ้าค่ะ
มันก็จิตยังไม่บริสุทธิ์ แต่ก็ต้องไม่เมาตรงนั้นเพราะฉะนั้นข้อที่3เนี่ยจึงเป็นการปิดกั้นไม่ให้เราไปเพลิดเพลินในความดีนะชั่วไม่ทำดีทำแต่เมาไหมไม่เพลินในความดีนั้น
เจ้าค่ะ
นี่คือตรงข้อที่3เพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดนี้มันก็จึงเป็นถ้าเรามองก็คือคนละแง่มุมกับเรื่องของอุเบกขา นะอุเบกขาเป็นความดีไหมเป็นอยู่
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าอุเบกขาจะจัด มาในส่วนของการทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ไหมก็ได้เหมือนกันถ้าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับอะไร แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับทุกขเวทนาที่คุณละได้ อุเบกขานี่ก็จะเป็นการทำจิตให้บริสุทธิ์
เจ้าค่ะ
เพราะว่าเราละสิ่งที่ มันดีมาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่ตัวอุเบกขาเองถ้าเรา ทำให้เหนือยิ่งขึ้นไปก็คือวางแม้แต่อุเบกขานั้นได้ อันนี้ก็คือทำจิตให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไป
เจ้าค่ะก็คือปล่อยวางทุกอย่างเลยก็ถึงนิพพานตรงนั้นนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่เจริญพร
เจ้าค่ะ ก็อันนั้นเป็นคำตอบที่ท่านพระอาจารย์ชี้แจงให้ความกระจ่างแก่คุณสมจริงนะคะข้อที่2ที่คุณสมจริงถามมานั้นเนี่ยก็ถามดังนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์ว่าคุณสมจริงนั้นได้ฟังเทศมาว่าการเจริญภาวนาเนี่ยเป็นการอโหสิกรรมเจ้าค่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะกราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าการเจริญภาวนาเนี่ย ถือว่า จะส่งผลอย่างไรกับการทำบาปทั้งหลายเจ้าค่ะ แล้วทางพระพุทธพจน์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัตว์โลกทั้งปวงนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมนั้นนะเจ้าค่ะอันนี้มันจะสอดรับกับบทเทศดังกล่าวที่ยกมาเมื่อสักครู่นี้หรือไม่ถ้าสอดรับกันนี้สอดรับกันอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะกับคำว่าการเจริญภาวนาเป็นการอโหสิกรรมเจ้าค่ะ นิมนต์เลยเจ้าค่ะ
คือเวลาเราฟังเรื่องอะไรมานะคุณใจอาตมาจะเน้นย้ำสู่เสมอว่าเฮ้ยให้เรากลับมาหาที่ตัวแม่บท แล้วก็อย่างกรณีของคุณสมจริงเนี่ยถ้าเอาคำของคนนั้นคนนี้มาเที่ยวถามอาตมาเนี่ย
เจ้าค่ะ
อาตมาจะไปเข้าใจได้ไงว่าคนพูดนั้นเขาหมายความว่าอะไร
อืมเจ้าค่ะ
อาตมาไม่ทราบว่าคนที่เขาพูดนั้นเขาหมายความว่าอย่างไร ก็ต้องไปเช็คกับเขาก่อนว่าไอ้ที่คุณพูดเนี่ย มันมาจากแม่บทตรงไหน
เจ้าค่ะ
นะเขาพอเข้าใจแล้วอ๋อว่าอ๋อเขาขยายความตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าอธิบายไว้ตรงนี้ ก็ เอาตรงที่พระพุทธเจ้าอธิบายไว้เอาแม่บทตรงนั้น
เจ้าค่ะ
แล้วเราเข้าใจที่อธิบายอย่างไรอย่างไรไอ้ที่เราไม่เข้าใจ คุณก็ ยกไว้ก่อนที่เราเข้าใจแล้วก็ดีใช่ไหมที่ไม่เข้าใจถ้าเอาที่ไม่เข้าใจมาถามอาตมาใช่ป่ะแล้วอาตมาก็ตอบตรงที่คุณเขาไม่เข้าใจเนี่ย
เจ้าค่ะ
ส่วนที่คุณสมจริงจะเข้าใจก็มีส่วนที่คุณสมจริงจะไม่เข้าใจก็มีใช่ป่ะ งั้นก็เอาที่เข้าใจก็ดีก็ดีไปใช่ไหมที่ไม่เข้าใจก็เอาไปถามพระคอควายทีนี้
เจ้าค่ะ
พอไปถามพระคอควายพระคอควายก็ตอบมา ที่เข้าใจก็มีไม่เข้าใจก็มีเอาคำของพระมหาไพบูลย์เนี่ยไปถามท่านพระคอควายเอาที่ไม่เข้าใจที่พระคอควายอธิบายมาเนี่ยเอาไปถามอุบาสก งองูเงี้ย โอ้โหพอไปถึงนายฮอนกฮูกเนี่ยมันจะเป็นคนละเรื่องไปแล้วนะ
<chuckles> เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องกลับมาที่ตัวแม่บทก่อนว่าไอ้ที่คุณฟังมาเนี่ย แม่บทอะไรแม่บทอะไร แต่เพราะฉะนั้นอาตมาจะไม่ได้อธิบายคำของเขาหรอกว่าไอ้ที่ว่าได้ฟังมาว่าการเจริญภาวนาเป็นอโหสิกรรมเนี่ย อาตมาก็ไม่รู้ว่าท่านหมายความว่าไงแต่ถ้าจะให้สอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าสอนนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ว่าการเจริญอานาปานสติหรือว่าการเจริญสมาธิเนี่ยเป็นการให้สิ้นกรรม นะเป็นปฏิปทาที่ทำให้ถึงการสิ้นกรรมอันนี้เป็นพุทธพจน์
เจ้าค่ะ
อาจจะสอดคล้องตรงนี้ก็ได้ไม่แน่ใจว่าที่ท่านพูดนี่หมายถึงตรงนี้หรือเปล่า แต่ถ้าหมายถึงตรงนี้คือความหมายว่าอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ
แล้วคำว่าอโหสิกรรมเนี่ย คือบาลีเลยก็คือกรรมที่ได้ทำแล้วจบ คือกรรมนี้ได้ทำไปแล้ว นะได้ทำไปแล้ว คือไม่ใช่ว่าเป็นการยกโทษเป็นการให้อภัยให้คุณใจจำประเด็นตรงนี้ที่เราได้เคยคุยกันมาได้ไหม
จำได้เจ้าค่ะพระอาจารย์
โอเคว่าอโหสิกรรมมันไม่ได้หมายถึงว่ายกโทษให้หรือว่าให้อภัยให้มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
เจ้าค่ะ มันก็เป็นแบบแตกต่างมีความหมายแตกต่างไปจากที่เราโดยฆราวาสทั่วไปเข้าใจนะเจ้าค่ะเวลาพูดถึงคำว่าอโหสิกรรมเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นการยกโทษให้
เป็นการแบบ
นะเจ้าค่ะ
อะไรที่ทำไปแล้วก็คือยกเลิกไปมันไม่เป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อะไรที่ทำไปแล้วคุณก็ต้องได้รับผลอันนี้มันแน่นอน
เจ้าค่ะ
และนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าสัตว์โลกยังไปตามกรรม เนี่ยทีนี้อย่าไปเข้าใจว่าไอ้อโหสิกรรมเนี่ยมันหมายถึงว่าอ๋อไอ้ที่ฉันทำไปแล้วฉันจะไม่ต้องได้รับผล มันไม่ใช่
อืม เจ้าค่ะ
นะผลจะได้รับมากหรือรับน้อยก็อยู่ที่บุญคุณอีกอันนี้เราก็ได้เคยคุยกันไปแล้วถูกปะ
เจ้าค่ะ
ที่มันก็เอาเกลือไปละลายในแก้วน้ำใบหนึ่งแต่ถ้าเอาเกลือขนาดก้อนเท่ากันไปละลายในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ยความเค็มมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการรับ
แม่น้ำ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นความไม่ดีมันก็จะแตกต่างกันไป มันไม่มีอะไรที่มันทำแล้วมันจะไม่ได้รับผลมันจะไม่มีผลจะได้รับอยู่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มากบ้างน้อยบ้างก็แตกต่างกันไป
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้คำที่ว่าการเจริญภาวนาเป็นการอโหสิกรรม นะถ้าจะกลับมาที่ตัวแม่บท คงจะหมายถึงคำที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าการทำอานาปานสติก็ตามการเจริญสมาธิภาวนาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นปฏิปทาที่ทำให้ถึงความสิ้นกรรม นะนี่มีอยู่
อืมเจ้าค่ะ
หมายความว่าสิ้นกรรมนี้หมายความว่ายังไง นะหมายความว่าถ้าจิตของเราไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะเนี่ย การกระทำอะไรตรงนั้นไม่ถือว่าเป็นกรรม นะคือมันไม่เป็นกรรม
เจ้าค่ะ
นะครับสำหรับจิตของบุคคลที่ไม่มีตัณหาแล้ว มันจะไม่เป็นกรรมคือหมายความว่ามันจะไม่ได้รับผล นะก็อย่างพระพุทธเจ้าอย่างพระอรหันต์ทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้นตรงที่บอกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนี่ย ก็อันนี้ก็ apply สามารถใช้กับพระอรหันต์ด้วยซ้ำคือบางคนจะคิดว่าพระอรหันต์เนี่ยก็เหนือกรรม
เจ้าค่ะ อืม
นะคือไม่ใช่คำว่ากรรมเนี่ยหมายถึงการกระทำท่านสร้างเหตุสร้างปัจจัยมาอย่างไร
เจ้าค่ะ
ถึงเป็นพระพุทธเจ้าถึงเป็นพระอรหันต์ก็ท่านทำเหตุตามปัจจัยมาตามกรรมนั่นแหละ แต่ท่านถึงมีความพ้นจากกรรมได้สิ้นจากกรรมได้ไง
เจ้าค่ะ
เพราะมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่จะบอกว่าโอ้คนที่จะเป็นพระอรหันต์ได้มันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอันนี้คุณพูดผิดไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม เจ้า เจ้าค่ะ
แต่เพราะการเจริญภาวนาทำให้ถึงความสิ้นกรรมได้ก็ที่สิ้นกรรมมาได้นั่นแหละก็ทำตามกรรมนั่นแหละทำตามการกระทำที่เป็นเหตุเป็นผลตรงนั้นจนถึงทำให้สามารถที่จะสิ้นคือพ้นจากไอ้เรื่องของกรรมตรงนี้ได้ นะความพ้นเนี่ยมันมีอยู่
เจ้าค่ะ
ในข้อนี้ก็คือการปฏิบัติตามมรรคแปดนั่นเอง คำว่าการเจริญภาวนาก็คือการปฏิบัติตามมรรคแปด
เจ้าค่ะ
เป็นขั้นเป็นตอนมาตั้งแต่เรื่องของศีลสมาธิปัญญา
เจ้าค่ะ
ทานศีลภาวนานั่นเองในข้อที่ 2
สาธุเจ้าค่ะ เจ้าค่ะก็ คำถามข้อที่3ที่คุณสมจริงถามมานะเจ้าค่ะก็บอกว่าที่พระพุทธองค์ทรงสอนว่าการเจริญภาวนานั้นเป็นยอดบุญเนี่ยเจ้าค่ะก็อยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้เมตตาที่จะอธิบายขยายความด้วยเจ้าค่ะว่าการเจริญภาวนาเนี่ยทำไมถึงได้จัดว่าเป็นยอดบุญ ในบรรดาบุญกิริยาวัตถุทั้ง3ตามคำสอนของพระพุทธองค์เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
คำว่าบุญเนี่ยหมายถึงความสุขพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นพุทธพจน์บอกว่าบุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุข
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรล่ะที่จะให้เกิดมีความสุข ความสุขอยู่ที่ไหนก่อนเราความสุขอยู่ในใจนะ
เจ้าค่ะ
ความสุขจะเกิดขึ้นที่ใจ เราจะทำอะไรให้เกิดความสุขขึ้นในใจได้มากที่สุดแต่ถ้าเราจะใช้ของภายนอกทำเช่นว่าคุณให้ทาน ใช้ของภายนอกทำเราก็มีความสุขใจอันนี้ก็ระดับหนึ่ง เอาทีนี้ที่จะดีขึ้นมาอีกก็ใช้ตัวของเราทำกายของเราทำเช่นเราจะฆ่ามดฆ่ายุงเอาเราไม่ฆ่ามันซะให้ชีวิตมันซะ ใช้กายของเราทำเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้น
เจ้าค่ะ
แต่ละที่ดีที่สุดได้ผลเดียวนั้นก็คือการทำสมาธิแต่ถ้าคุณทำสมาธิได้ฌาน1 2 3 4มันมีความสุขมากกว่าคนที่กินอาหารอร่อยหรือว่าคนที่รักษาศีลได้มีความสุขก็ดีอยู่
เจ้าค่ะ
มีความไม่ร้อนใจก็ดีอยู่แต่พอนั่งสมาธิแล้วใจมันเย็นอยู่ข้างในเนี่ยมันมีความสุขมาก อันนี้คือที่เห็นได้เฉพาะตนเลยนะ
เจ้าค่ะ
เราเห็นได้เดี๋ยวนี้ในชาตินี้ปัจจุบันนี้
เจ้าค่ะ
เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าคนที่ทำสมาธิแล้วจนได้ความสุขเกิดขึ้นเนี่ย มันสูงกว่าจากการที่เราแค่รักษาศีลธรรมดาหรือว่าให้ทานธรรมดา นะคือมันจะมีข้อที่ เป็นโทษนะคือถ้าเราจะดูจากโทษก็เปรียบเทียบได้เหมือนกัน เช่นว่าการให้ทานมีข้อดีไหมมีดีน้อยกว่าการภาวนาอยู่ แล้วโทษมันก็มากกว่า นะถ้าเปรียบเทียบกับการภาวนานะการภาวนาเช่นการนั่งสมาธิเนี่ยมีโทษไหมมี
เจ้าค่ะ
น้อยกว่าด้วยน้อยกว่าการให้ทานตรงไหน สมมติให้ทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีควรกระทำใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราให้ทานในขอทานนี้เป็นต้น เราให้ขอทานสัก5 บาทอย่างเงี้ย บางทีขอทานเขาก็เฮ้ยทำไมแค่ให้แค่5 บาทนะ น่าจะให้10 บาทนะบางทีด่าเราด้วยซ้ำ
อืม <chuckles> เจ้าค่ะ
เอ้า เราอุตส่าห์ทำความดีนะแต่ทำไมเราถูกด่าใช่ปะ
เจ้าค่ะ
ทำความดีตรงนี้มันก็มีโทษตรงนี้เกิดขึ้น นะมีอยู่เหมือนกันแต่
อาจจะมีนะเจ้าค่ะ
อาจจะมีใช่อาจจะมี
เจ้าค่ะ
โทษเนี้ยมันก็จะเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบกับการเจริญสมาธิภาวนาใช่ไหมการเจริญสมาธิภาวนาเนี่ยโทษของ
เจ้าค่ะ
การทำบุญตรงนั้นมีไหมมีอยู่ตรงที่มันไม่เที่ยง
อืม
แต่ความไม่เที่ยงของมันเนี่ยเป็นโทษของสมาธิ ซึ่งมันก็จะน้อยกว่าโทษมีไหมมี น้อยกว่าอะไรถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของทานเรื่องของศีล แต่เรื่องความละเอียดประณีตถ้าดูจากผลคือความสุขคือบุญที่จะได้ ก็จะมีมากกว่า ถ้าจะดูจากโทษของมันที่มันมีติดมาด้วยก็จะมีน้อยกว่า
อืมเจ้าค่ะ
จึงเป็นยอดนี่คือจากสองแง่มุมเท่านั้นเองนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเผื่อว่าพระพุทธเจ้าจะแจกแจงเรื่องนี้ไปเนี่ยท่านก็คงจะแจกแจงได้มากกว่านี้คืออาตมามีปัญญาแค่นี้ นะเห็นจากแง่มุมของความดีของมันเห็นจากแง่มุมของโทษของมัน อาจจะมีแง่มุมของการที่กระทำ
เจ้าค่ะ
เช่นว่าถ้าทานคุณจะต้องใช้สิ่งของใช้อะไรต่างๆนั่นจะต้องมีผู้รับต้องมีผู้ให้
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็แง่มุมได้ก็อีกแง่มุมหนึ่งนะคือมันจะต้องมีเรื่องมากเรื่องเยอะ
อืมเจ้าค่ะ
นะทำก็ได้เฉพาะเป็นบางการบางเวลา
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าภาวนาคือการทำสมาธิ คุณทำตอนไหนก็ได้ คุณจะอาบน้ำคุณก็ทำได้ แม้แต่ถ้าอาบน้ำอยู่จะไปให้ทานมันจะยังไงล่ะใช่ไหม
<chuckles> เจ้าค่ะ
มันก็จะต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งไป
เจ้าค่ะ
มองจากแง่มุมนี้ก็ได้จึงว่าเป็นยอดกว่าดีกว่า
อืมเจ้าค่ะแล้วการทำสมาธินี่ก็ถ้าเผื่อเราทำได้แล้วจิตใจเราดีแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยดีต่อคนอื่นถูกไหมเจ้าค่ะมีความเมตตาต่อเขามีความเย็นใจให้กับทุกคนที่เข้าใกล้เราอันนี้ก็อาจจะเป็นบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ใช่คือถ้าเรามองจากแง่มุมว่า ผู้ที่จะได้รับคือถ้าไม่ใช่ตัวเราใช่ไหมผู้ที่จะได้รับคนอื่นอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คนอื่นสมมุติเราเอาอาหารหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เขา นะเขาได้รับตรงนี้คือได้อาหารหรือได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมคือบางคนอาจจะมองว่าโหนี่ถ้าเปรียบเทียบกับเช่นว่ามีเมตตานี่คือเป็นการกระทำที่เกี่ยวกับการภาวนานะมีเมตตาเนี่ย
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
เขาได้รับกระแสความรักความเมตตามันไม่ได้จับต้องอะไรได้นี่
อืม
ถ้าจะดูเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนกับไม่ได้สิ่งของ
เจ้าค่ะ
หรือเหมือนกับไม่ได้ น้ำไม่ได้อาหารการกินอย่างเงี้ย
ไม่มีเป็นรูปธรรมว่างั้นเถอะ
ไม่มีเป็นรูปธรรมใช่ไหมบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยงั้นการภาวนามันดีไม่เท่า
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แต่ถ้าเรามองถึงแง่มุมของความละเอียด นะเช่นว่า ถ้าคุณจะให้น้ำให้อาหารเนี่ยโอ้โหบางทีอยู่ไกลกันก็ให้ไม่ได้
เจ้าค่ะ
เป็นบางเวลาด้วยอย่างที่ว่าคนที่ได้รับนั้นก็จะเป็นบางเวลาเขาหิวกินอิ่มปุ๊บเขาก็หมดไปมื้อนึงพรุ่งนี้เขาก็หิวอีกอย่างเงี้ย
อืมเจ้าค่ะ
มันก็จบไปอยู่แค่วันเดียว แต่ถ้าให้เมตตาอย่างนี้มันให้ได้เรื่อยๆแต่จะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ส่งกระแสไปได้
เจ้าค่ะ แผ่เมตตาไปได้นะเจ้าค่ะ
ใช่แล้วก็ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่แป๊บเดียว ทำได้ทุกที่ทุกทางมันก็มีความละเอียดมากกว่าดีกว่า
เจ้าค่ะสูงส่งกว่านะเจ้าค่ะ
แต่ทีนี้นะใน3อย่างนี้ไม่ใช่ว่าอันใดหนึ่งมันจะทดแทนอีกอันหนึ่งได้นะ
เจ้าค่ะ
คือความละเอียดมันก็เป็นคนละมิติกันไป
แตกต่างกันไปนะเจ้าค่ะ
เป็นคนละระดับกันไป คือบางคนคิดว่างั้นฉันไม่ให้ทานหรอกฉันก็จะนั่งแต่สมาธิอย่างเดียว
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อันนี้คุณก็คิดไม่ถูกเท่าไหร่ นะเพราะว่านั่นจะเป็นความตระหนี่ที่เกิดขึ้นในใจ
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะบางคนจะคิดว่างั้นประโยชน์สูงประหยัดสุดไม่ต้องให้ทานแต่นั่งสมาธิแผ่เมตตาอย่างเดียว
<chuckles> เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันไม่ใช่งั้นเพราะว่าอย่างกรณีของพระอรหันต์อย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าอธิบายไว้ว่าพระอรหันต์บางรูปบางท่านเนี่ย ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์อยู่ แต่รูปนี้ไม่ได้ให้ทานมา นั่นก็จะมีลาภปัจจัยสี่เกิดขึ้นกับท่าน น้อย
น้อยเจ้าค่ะ
แต่ถ้าพระอรหันต์อีกรูปหนึ่ง ทำภาวนามาเหมือนกับรูปแรกนั่นแหละแต่ว่ามีการให้ทานมามาก ลาภปัจจัยสี่ที่เกิดขึ้นกับท่านก็จะมากเหมือนกัน
อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นผลที่จะให้ จากการที่เราทำความดีตรงนั้นตรงนั้น ก็จะเป็นคนละอันกันนะเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำไปด้วยกัน
เจ้าค่ะ
ทำไปด้วยกัน
เจ้าค่ะก็เรียกว่าเป็นไปตามกรรมหรือการกระทำของเราแต่ในชาติปางก่อนหรือว่าที่ทำก่อนก่อนนี้มานะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ คำถามข้อที่4ที่คุณสมจริงขวัญทองจากจังหวัดตรังถามนะเจ้าค่ะก็หยิบยกมาว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะไม่เอาอะไรเลยเนี่ยสำหรับคำพูดประโยคนี้นะเจ้าค่ะ อยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้ อธิบายให้ฟังนิดนึงอะเจ้าค่ะว่าความจริงแล้วมันหมายถึงอะไรเจ้าค่ะ
คำนี้ก็อย่างที่บอกคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ
อันนี้กลับไปฟังข้อที่1
อืม
นะให้ไปฟังคำตอบข้อที่1ซะ
เจ้าค่ะ
คือถ้าเราจะเอาบทพยัญชนะนี้มาอธิบาย มันก็จะมีช่องโหว่อยู่นะว่าไม่เอาอะไรเลยแล้วเอาอะไรแล้วคุณปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรไม่เอาอะไรใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ไง การปฏิบัติธรรมเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าคือการที่ไม่ให้มีตัณหา
เจ้าค่ะ
นี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคนเขาไม่เข้าใจเขาไปตีความงั้นปฏิบัติธรรมไม่เอาอะไรงั้นไม่มีเป้าหมายอะไรใช่ไหมเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ไม่มีหลักการอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
เจ้าค่ะ
นะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามีหลักการมีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอนคือการที่ไม่มีตัณหา เพราะฉะนั้นมันก็มีความชัดเจนเพราะฉะนั้น เราก็ไปฟังข้อที่หนึ่งก็คือทำจิตให้บริสุทธิ์คุณจะทำยังไงก็ทำตามกระบวนการทางมรรคแปดนั่นเอง
เจ้าค่ะ
นะคือเอาตรงเนี้ยเอาตรงที่ไม่มีตัณหาเอาตรงนี้ เข้าใจนะ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะคำถามข้อถัดไปนะเจ้าค่ะคุณสมจริงถามว่าจากบทสวดมนต์นะเจ้าค่ะที่ว่าสัทธาเทวมนุสสานังอันนี้แปลก็จะเป็นว่าพระพุทธองค์นั้นเป็นครูผู้สอนของเหล่ามนุษย์และก็เทวดาทั้งหลายนะเจ้าค่ะทีนี้คุณสมจริงก็ถามว่าคำว่าสัทธาเนี่ยหมายถึงสัตว์ทั้งหลายในวัฏสงสารนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมเจ้าค่ะ
คำว่าศรัทธานี่หมายถึงผู้สอนแล้วอย่างวันครูเนี่ยคำว่าศรัทธาคือศาสดานั่นเอง
อืมเจ้าค่ะ อ๋อเจ้าค่ะ
ศาสดาเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าแบบต้องนั่งเมฆมาไม่ใช่อย่างนั้นนะ
<laughs> เจ้าค่ะ
ศาสดาหมายถึงครูผู้สอน
เจ้าค่ะ
คำว่าศาสดาเนี่ยคือครูผู้สอน
อืมเจ้าค่ะ
คำว่าศาสดาครูผู้สอนนะครูผู้สอนเนี่ยมันจะต่างกับผู้ที่สอนตาม อย่างเช่นว่าถ้าเราสอนวิชาคณิตศาสตร์คุณสอนคณิตศาสตร์อะไรคุณสอนสมการคุณเรียนมาจากไหนคุณคิดเองหรือเปล่าถ้าคุณไม่ได้เป็นคนคิดเองใช่ป่ะอันนี้คุณก็เรียกว่าเป็นคนสอนตาม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืม
คือบอกตามเขาไม่ได้เป็นศรัทธาไม่ใช่เป็นศรัทธาคือไม่ใช่เป็นศาสดาไม่ใช่เป็นผู้สอนที่คุณคิดค้นวิชานี้ขึ้นมาครั้งแรก
ไม่ได้เป็นผู้คิดค้นเรื่องนี้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไม่ได้เป็นครูเป็นคน คือไม่ใช่เป็นต้นตำรับ
อืมเจ้าค่ะ
คือไม่ใช่เป็นแบบอย่างวิชาช่างปั้นหม้ออย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นคนคิดค้นวิชานี้ขึ้นมาช่างปั้นหม้อโอ้นี่คุณเป็นศาสดาคุณเป็นผู้สอนคุณเป็นครูที่เก่งมากเลยอย่างนี้ก็ว่าไปใช่ไหมเป็นครูทีนี้ว่าไอ้ลูกศิษย์ของครูคนนี้ที่เขาไปสอนต่อ
เจ้าค่ะ
นะสอนต่อเนี่ยเขาเรียกว่าสาวก
อืม
สาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอน
ผู้ตาม
นะเพราะฉะนั้น
อ๋อผู้ฟังคำสอนเจ้าค่ะ
ผู้ฟังคำสอนใช่เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้คิดค้นขึ้นเองนี่คุณสอนคือคุณฟังเขามาแล้วคุณก็บอกก็ตามเขา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันก็จะแตกต่างกันตรงนี้ทีนี้ว่าถ้าสมมติคุณฟังเข้ามาแล้วคุณก็มีคิดทฤษฎีใหม่ของคุณขึ้นมาได้ อย่างเช่นนักฟิสิกส์
ต่อยอดอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ต่อยอดขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เงี้ยคิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพขึ้นมาอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
สตีเฟนฮอว์กินเขาก็ไปต่อยอดทำเป็นอีกสาขาวิชาหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อันนี้เขาก็เป็นผู้สอนของเขา
อืมเจ้าค่ะ
นะใครฟังคำต่อก็บอกต่อก็บอกตามเขา
เจ้าค่ะ
อย่างนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นคำว่าศรัทธาเนี่ยหมายถึงแปลเป็นภาษาไทยเลยนะว่าศาสดาคำว่าศาสดาเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่ต้องนั่งเมฆมาแต่ว่าแปลเป็นไทยครั้งหนึ่งก็คือผู้สอนนั่นเอง เขาตรงนี้ก็ที่ว่าครูผู้สอนก็คือศรัทธาตรงนี้นั่นเอง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เพราะอย่างวันครูอย่างเงี้ยเรามาระลึกถึงครูก็คือระลึกถึงครูผู้สอนของเรา คือตรงนี้นั่นเองศรัทธานั่นเอง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ คำถามข้อสุดท้ายข้อ6ของคุณสมจริงขวัญทองนะเจ้าค่ะถามว่า
เจริญพรเจริญพร
สถานที่เนี่ยมีผลน้อยต่อการปฏิบัติธรรมสิ่งที่มีผลมากที่สุดต่อการปฏิบัติธรรมก็คือเรื่องของจิตใจคำกล่าวอันนี้ถูกต้อง 100% หรือไม่เจ้าคะแล้วก็เป็นไปตามแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์หรือไม่อย่างไรเจ้าคะพระอาจารย์เจ้าขา
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมมันต้องเกิดขึ้นที่จิตใจแน่นอนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คุณจะปฏิบัติธรรมที่ไหนมันต้องใจนี้ต้องเป็นหลัก
เจ้าค่ะ
ต้องพึ่งตนพึ่งธรรมต้องใช้ใจของเราทีนี้สถานที่เกี่ยวข้องไหมมันก็จะมีองค์ประกอบหนึ่งก็เรียกว่าสัปปายะนั่นคือความเป็นที่สบาย
เจ้าค่ะ
ของสถานที่ก็มีส่วนอยู่
อืม
นะเช่นว่าถ้าอยู่ในสถานที่ที่มันไม่สบายเช่นมีเสียงอึทึกคึกโครมเป็นที่คนมีอยู่เยอะมาก
พลุกพล่านไปมาเจ้าค่ะ
ถ้าคนที่เขาไม่เคยฝึกจิตฝึกใจมาก่อนเนี่ยเขาก็จะทำไม่ได้
เจ้าค่ะ
สถานที่ก็จะมีผลต่อจิตใจประเภทนี้ แต่ถ้าคนที่ฝึกจิตฝึกใจมาแล้วนะฝึกมาดีแล้วคุณจะอยู่สถานที่ที่เสียงดังไม่มีปัญหาสถานที่ก็จะมีผลต่อเขาน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นสถานที่จะมีผลมากหรือน้อย
อืมเจ้าค่ะ
กับใครสักคนใดคนหนึ่ง มันก็อยู่ที่จิตของเขาเป็นยังไงล่ะ ถ้าจิตของเขาไปเกี่ยวข้องกับสิ่งอื่นมากอยู่มันก็จะมีผลมากถ้าจิตของเขามีความไปเกี่ยวข้องกับสิ่งอื่นน้อยมันก็จะมีผลน้อย
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
ตามนี้เนาะ
เจ้าค่ะก็คงเหมือนอย่างที่ พระอาจารย์เคยเล่าว่าพระพุทธองค์ไปทรงนั่งสมาธิอยู่ที่โรงวัวนะเจ้าค่ะและมีฟ้าผ่าลงมา
ใช่ ใช่
วัวตายไปตั้ง4ตัวอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
แล้วก็พี่น้องตาย2 คน
ใช่เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าไม่สะดุ้งสะเทือน
ไม่ได้ยินเลยเจ้าค่ะไม่ได้ยินเลยอันนี้ก็คงจะเป็นเพราะความลึกของสมาธิของพระองค์ท่านนะเจ้าค่ะ
ลักษณะนั้น ใช่ใช่แล้วนอกจากเรื่องของสถานที่นะก็ยังมีเรื่องของอาหาร นะคือสิ่งภายนอกเลยอ่ะ ถ้าเราจะบอกว่ามันไม่ได้มีผลต่อการปฏิบัติเราคุณปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้
เจ้าค่ะ อืม
คนพูดเขาก็พูดได้นะ
เจ้าค่ะ
คือก็ไม่รู้ว่าจิตเขาเป็นยังไง ก็แน่นอนว่าถ้าคนฝึกจิตดีแล้วคุณจะปฏิบัติที่ไหนก็ได้คุณอยู่ที่บ้านก็ได้ แต่ถ้าคนยังไม่ได้ฝึกจิตดีอยู่บ้านกิจการงานบ้างอาหารบ้างเพื่อนบ้างอะไรบางทีมันก็มีผล
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
จึงมีสัปปายะอยู่7อย่างที่พระพุทธเจ้าอธิบายนะ
เจ้าค่ะ
สถานที่เสนาสนะสัปปายะ อาหารก็เกี่ยวอากาศก็ด้วย แล้วก็เพื่อนฝูงที่เราคบหาอยู่ด้วยก็ใช่ด้วยเหมือนกัน นะทีนี้ถ้าเราเข้าที่หมดทุกอย่างแล้ว นะจิตเราหลุดพ้นแล้วจากเรื่องของตัณหาเรื่องของผัสสะเนี่ยไอ้สัปปายะพวกนี้จะไม่ได้เกี่ยวเลย
อืมเจ้าค่ะ
เนี่ยคือคุณจิตคุณลอยพ้นจากเรื่องทางโลกพวกนี้หมดละเหนือโลกไปละคือโลกุตระไปละอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เชิญพร
สาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะในเช้าวันนี้เราก็ได้รับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้เมตตาที่จะสากฉาและก็ตอบประเด็นปัญหาที่คุณสมจริงขวัญทองได้เขียนถามมาจากอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะดิฉันเชื่อมั่นว่าท่านผู้ฟังทางบ้านที่ตามรับฟังมาคงจะได้ประโยชน์ความรู้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอนำท่านผู้ฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณหลวงพ่อดร.สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศกตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะคะพรุ่งนี้เช้าเรากลับมาพบกันใหม่ในช่วงของการสักษาเวลา 5:00 นทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนี้เหมือนเคยค่ะกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ